สวัสดีค่ะชาวลัคนากุมและราศีกุมคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวกุมนะคะ ท่านใดทราบลัคนาดูตามลัคนาได้เลย ท่านใดไม่ทราบลัคนาดูตามราศีก็ได้ ราศีกุมคือคนที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ วันที่แบ่งตามแบบไทยค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินกันก่อน สำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมช่วงพฤศจิกายนนี้การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว Tower ค่ะ Devil อืม ชาวกุมไพ่การงานอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ บางคนมีเกณฑ์ที่จะลาออกจากงานกระทันหันนะคะ หรือบางคนก็เปลี่ยนแปลงงานกระทันหัน บางท่านจะได้เสียสละงานเพื่อที่จะมาดูแลครอบครัว Tower Devil แล้วก็ห้าเหรียญมาด้วยกันมันไม่ค่อยไม่ค่อยศิวิไลเท่าไหร่ มันดูหนักๆหน่วงๆนะเนอะ มันดู เอ่อ แย่ๆนิดนึงนะคะ บางคนออกจากงานแล้วก็ไม่มีเงินที่จะมาดูแลครอบครัว คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่คิดมาก กลุ้มใจ หรือช่วงอัตคัดขัดสนอะไรอย่างนี้ค่ะ อาชีพอิสระค่ะ อาชีพอิสระ คือผู้อ่านรู้สึกว่าคุณเหนื่อยช่วงนี้ คุณเหนื่อยกับหน้าที่การงานของตัวเอง คุณเหนื่อยกับการดิ้นรนในหน้าที่ในในเรื่องงานของตัวเอง คุณพยายามที่จะหาผู้ช่วย พยายามหาตัวช่วย พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้หลากหลายฝ่าย แต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องด้วยลำแข้งของเราเอง งานอิสระอาจจะยังไม่ถึงขนาดโดดเด่นหรือว่าเอ่ออะไรมากมาย แต่ถามว่ามีเกณฑ์ไปได้ไหม ไปได้ แต่จะไปแบบเหนื่อยๆนิดนึงในช่วงพฤศจิกายน หรือบางคนก็ลาออกจากงานไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ออกจากงาน คือก็ยังไปได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้สบายมากนัก อาจจะต้องเครียด ต้องแก้ปัญหาเยอะ บางท่านงานเยอะ เคลียร์ไม่ทัน ทำงานเยอะ ทำไปสิอะไรเงี้ย แต่ค่าตอบแทนก็ยังแบบทรงๆเท่าๆเดิม ไม่ได้แบบน่าชื่นใจสักเท่าไหร่ คนที่เป็นข้าราชการมนุษย์เงินเดือน นี้ค่อนข้างดี สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนค่อนข้างดีค่ะ คนที่เป็นข้าราชการนะคะ โอเคนะคะ ค่อนข้างโอเค ไปได้เรื่อยๆ ถามว่าเนื้องานโดดเด่นไหมก็ไม่ เป็นช่วงที่คุณพักผ่อนจากการที่ก่อนหน้านี้ทำงานโปรเจกต์อะไรของคุณมาละ บางคนจะได้เพื่อนร่วมงานเพิ่มเข้ามาได้ลูกน้องได้ทีมเวิร์คเข้ามาในองค์กรของคุณนะคะบางท่านที่มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกลไปศึกษาดูงานไปนู่นนั่นนี่อาจจะได้หยุดหรือว่าได้เลื่อนกำหนดออกไปบ้างนะคะ เอกสารไม่ครบ เอกสารไม่พร้อม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแก้ ก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาแก้เอกสาร หรือบางคนที่จะไปดูงานต่างประเทศ อาจจะต้องกลับมาแก้พวกเอกสารวีซ่าไม่ผ่าน หรือต้องทำใหม่ อะไรทำนองนั้นนะคะ แต่คุณก็จัดการได้แหละ แค่ตามเก็บงานเท่านั้นเอง นี่คือสายข้าราชการนะคะ ส่วนสายอาชีพอิสระเนี่ยยังจะต้องไปแบบอื่นๆอยู่ คือต้องสู้ต่อไปน่ะนะคะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ถ้าหยุดแล้วก็ไม่ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำต่อไป มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือบางคนก็มีภาระที่จะต้องเปลี่ยนงาน หรือลาออกจากงานกระทันหัน ทำนองเนี้ย การเงินค่ะของชาวกุม เงินจะได้มาจากงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องแบกงานหนักเอาไว้ โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ไม่ละทิ้งความพยายาม แล้วคุณสู้กับมันอะในที่สุดคุณจะเป็น The World คุณจะได้รับความสมบูรณ์แบบ คุณจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะไปได้อะไรใหม่ๆ มันจะมีการต้องเสียสละสิ่งเก่าๆออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องแก้ปัญหาน่ะนะคะ เป็นช่วงที่แก้ปัญหาแล้วก็ต้องอดทนรออะไรที่หนักๆไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลาออกเพื่อที่จะหนีจากความหนักตรงนั้นกับยอมรับแบกรับมันต่อไป แต่ถามว่าตั้งต้นใหม่ได้ไหม ตั้งต้นได้ แต่มันจะเหนื่อยมาก แต่ในที่สุดอ่ะมันไม่มีอะไรเกินความพยายามของเราไง ไพ่ก็เลยบอกมาแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องประสบความสำเร็จ แต่ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จอ่ะ มันจะต้องผ่านความระกำลำบากค่อนข้างเยอะการเงินก็ถือว่ามีพอใช้พอกินพอใช้ มันมีเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณทำให้ อืม เหมือนกับคุณช็อตไปชั่วขณะ อาจจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าสตันไปชั่วขณะหนึ่งอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวคุณก็จะตั้งสติได้ คุณก็จะเดินหน้าต่อได้ เงินของท่านช่วงพฤศจิกามันไม่ได้มาเป็นเงินก้อนตุ้มเดียวค่ะ แต่มันจะค่อยๆทยอยมาทีละนิดทีละหน่อย สะสมทีละนิดทีละหน่อย แล้วความที่มันมาทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย มันแลกกับการทำงานหนักของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อ แต่ว่าผู้อ่านอยากจะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าถ้าคุณผ่านมรสุมตรงนี้ไปได้เนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จ ไพ่ของความสำเร็จก็เกิดขึ้นมีตั้งหลายใบนะคะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ คุณสามารถที่เจอกับความสุขความสบายใจ คุณเจอกับความสำเร็จในชีวิตได้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับชาวกุมช่วงพฤศจิกา ทุกอย่างท้าทายความสามารถของคุณมากนะคะ ทั้งเรื่องการงานและเรื่องการเงินนะ มาดูชีวิตทั่วๆไปแล้วก็เรื่องสุขภาพของชาวลัคนากุมราศีกุมบ้างนะคะ ไพ่ออกมาไม่ต่างกับเรื่องงานกับเงินเมื่อกี้ คุณต้องสู้ คุณเป็นนักสู้ช่วงนี้ ไม่มี อะไรที่จะดีไปกว่าความอดทนของคุณ คุณต้องอดทนให้มากเป็นพิเศษ ใครที่เคยอดทนมาก่อนหน้านี้แล้วมากแล้ว พฤศจิกาต้องมากเพิ่มขึ้นไปอีก คุณจะมีปัญหาบางอย่างหลายอย่างเข้ามาให้คุณได้ได้ทดสอบความสามารถได้ทดสอบพลังใจ อันนี้ไม่ได้พูดให้ท้อนะ แต่พูดเพื่อให้คุณเตรียมใจพร้อมว่าชีวิตของเรามันมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องฟันฝ่า แต่คุณไม่ได้ล้มนะ มันมีแต่การสู้ พฤศจิกานี้คุณก็เลยต้องเป็นนักสู้มากเป็นพิเศษ สุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพ เอ่อ เกี่ยวข้องกับความคิดด้วยอารมณ์ด้วย เหงาเศร้าคิดมากกังวลกลุ้มใจ แล้วก็ภาวะตึงเครียดของ ระบบประสาท มันคิดมากมันเยอะมันคิดหลายอย่างนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันหนักหัวนะ มันมีความรู้สึกตึงๆ รู้สึกเมื่อยๆสมอง แล้วก็พวกกล้ามเนื้อหลังคอบ่าไหล่ วิงเวียนศีรษะนะคะ โรคริดสีดวง โรคกรดไหลย้อน ปัญหาเกี่ยวกับสายตา อาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้อง หากมีอาการรู้สึกผิดปกติหรือไม่ค่อยสบาย แนะนำว่ารีบพบแพทย์ดีกว่า มันจะแบบเหมือนกับเราจะเจอยา เจอทางรักษาเบื้องต้นที่ทำให้อาการเหล่านั้นหายไปได้ ดีกว่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะคะ มาดูที่ความรักบ้างนะคะ ผู้อ่านขอเริ่มที่คนโสดก่อน ชาวลัคนากุมราศีกุมค่ะ คนโสด ไพ่ใบนี้ถ้าแค่นี้ก็แปลว่าพบรักแบบสายฟ้าแลบก็ได้นะ จู่ๆก็เจอ อือหือ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใคร คุณมีมีโอกาสเจอค่ะ จากการเดินทางไปท่องเที่ยว หรือจากสื่อมีเดียต่างๆ พบเจอรักสายฟ้าแลบพบแบบไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่าจะพบ แต่ว่ามันเป็นการพบที่ เอ่อสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ใช่สำหรับเรา เจอคนที่ชอบแต่ยังไม่ใช่คนที่ใช่อะ <laughs> เจอคนที่ชอบคนที่สะดุดตาสะดุดใจ เออโอเคทำความรู้จักนู่นนั่นนี่ไป แต่พอลองลองคบได้รู้จักจริงๆแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะรอคนที่ใช่มากกว่านี้ เขายังไม่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ ที่คุณเจออาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคุณมองว่าเขาเจ้าชู้ คุณจะอาจจะได้เจอกับคนที่เจ้าชู้ หรืออาจจะเป็นเราเองที่เจ้าชู้ก็ได้นะ ถามว่าเราจะคบได้ไหมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าเราคบอ่ะ เราก็จะแบบว่า เนี่ยมันจะเป็นราชินีถ้วยอ่ะ คือบางทีเขาก็จะไปออกไปสำราญที่อื่น เราก็อาจจะแบบนั่งเหงาๆอยู่กับความรักเพียงลำพัง หรือถ้าเรายอมรับได้แบบฉันไหวเจอแบบเจ้าชู้แบบนี้แหละ เออ ฉันรับมือได้ ฉันจัดการอยู่ ฉันมีวิธีของฉัน ฉันสามารถที่จะ เอ่อ จัดการกับคนเจ้าชู้ให้อยู่หมัดได้ ถ้าคุณมั่นใจอย่างนั้นก็แล้วแต่เลย อยู่ที่ว่าคุณจะรับมือยังไง เท่านั้นแหละ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ อืม แปดดาบกับสิบดาบ คนมีคู่เนี่ย คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ทำให้คุณกับคู่ของคุณรู้สึกว่าจะห่างเหินกัน หรือรู้สึกว่าอึดอัดกับความสัมพันธ์ บางท่านที่คบกันมานานยังไม่เห็นท่าทีวี่แวว จนบางทีเกือบจะเลิกกันไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีความคืบหน้า เขาไม่มาขอแต่งงานสักทีนู่นนั่นนี่ว่าไป แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นความเงียบงันตรงนี้ได้ ผ่านพ้นความอึดอัดของความสัมพันธ์ผ่านพ้นไปได้ แล้วคุณก็จะมีความสุขในท้ายที่สุดนะคะ บางท่านที่รอการแต่งงานมาเนิ่นนาน เดี๋ยวอาจจะมีการพูดคุยกัน หรือถ้าไม่ใช่พูดคุยเรื่องแต่งงานอย่างน้อยๆก็มีการง้อให้ความสัมพันธ์กลับมาคืนดีกัน บางคู่ก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะกันหรือบล็อกความสัมพันธ์ หรือห่างเหินความสัมพันธ์กันไป เดี๋ยวช่วงกลางเดือนหลังครึ่งเดือนหลังไปของพฤศจิกาความสัมพันธ์จะขยับดีขึ้น ส่วนใครที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ สองใบนี้จริงๆมันไม่ค่อยโอเคหรอกแปดดาบกับสิบดาบนะมันอึดอัดความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งหรือมันมีการบล็อกมีการทะเลาะมีการห่างเหินกันหรือความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าหรือการปกปิดความสัมพันธ์คบกันได้แต่เปิดเผยยังไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวช่วงปลายพฤศจิกาก็จะเริ่มดีขึ้นอาจจะเริ่มที่จะเปิดเผยได้เริ่มมีคนยอมรับมากขึ้นมีคนยอมรับความสัมพันธ์ของคุณสองคนมากขึ้นส่วนคู่ใครที่ดีอยู่แล้วก็โอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรสองใบนี้อาจจะหมายถึงภารกิจอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะไม่ได้สวีทอะไรกันมากมายแต่ว่ากลางเดือนไปเดี๋ยวความสัมพันธ์ก็จะโอเคดีขึ้นนะคะคราวนี้เรามาดูรักสามเศร้าบ้างนะคะเดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่สามฝ่ายไพ่ของกุมคู่ของกุมแล้วก็บุคคลที่สามเรื่องราวทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่ของกุมก่อนสี่ใบนะคะคนที่มีรักสามเศร้าช่วงพฤศจิกายนนี้ ชาวกุมจะเป็นยังไง ลังเลในการตัดสินใจอยู่นะคะบางทีก็อยากจะไปต่อ บางทีก็เหนื่อยกับการต้องทะเลาะกับเขาอะอยากจะหยุดแต่ว่ามันก็รักเขามากอะนะความรู้สึกของเราอะนะคะหัวใจของเราอะก็ยังรักเขามากอยู่ก็เลยลังเลว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปดีพอจะไปก็คิดถึงรักพอจะอยู่ต่อก็มีแต่เรื่องให้ให้เครียดให้ต้องทะเลาะกันอยู่ตลอดเลย เลยไม่รู้จะเอายังไงสองเหรียญนะยังลังเลอยู่นะคะยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงพฤศจิกายนว่าจะเลิกหรือว่าจะยังไงดีคิงคัพแน่นอนว่ารักมากไพ่ของเขาค่ะคนคนนั้นของกุม ไม่เลิกหรอกเขาก็ไม่เลิกกับคุณเพราะเขาก็คิดถึงคุณมากต่อให้เขาไปมีใครอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป จะมีแต่คนที่เพิ่มเข้ามาแต่คนที่มีอยู่ก่อนแล้วเขาจะไม่ยอมเสียไปเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณให้หลุดมือไป เขายังหวงคุณมากอยู่นะคะแต่ความเจ้าชู้ของเขาอ่ะมันทำให้เขาแบบ เหมือนกับว่าไปให้ความเอ็นดูกับคนอื่นไปเรื่อยๆหรือบางทีเขาก็เหมือนเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะ จัดการได้ดูแลไหวเอาอยู่นะอะไรทำนองเนี้ยฉันสามารถที่จะ support ใครคนนั้นคนนี้ได้ฉันดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องได้ทุกคนเลยคือความเจ้าชู้ของเขาอะ แต่ว่าเขาหวงคุณอะเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปต่อให้เขาจะไปเจ้าชู้กับใครที่ไหนก็ตามแต่เขาก็จะยังหวงคุณเอาไว้อยู่ มันทำให้ชาวกุมบางทีก็ลังเล ทั้งๆที่เขาไปมีคนอื่นแต่เขาก็ยังมาแบบทำทีเป็นหวงเป็นรักคุณอยู่น่ะคุณก็เลยแบบเหมือนไปไม่ได้สักทีเอ่ออาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงนะคะทีนี้มาดูบุคคลที่สาม อึดอัดนิดนึงสำหรับบุคคลที่สามเนื่องจากสถานการณ์มันไม่ได้เอื้ออำนวยถึงขนาดที่ว่าเขาจะต้องสบายใจขนาดนั้นบรรยากาศมันเป็น ความที่ทำอะไรมากไม่ได้เขาเองถ้าเขารักเขาก็จะต้องรอ เขาก็ต้องอดทนทำนองนี้ค่ะถ้าอดทนไม่ไหวก็ไปแต่บรรยากาศไพ่สีใบนี้ผู้อ่านมองว่าเขา เขา ยังเลือกที่จะอดทนต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะรอดูต่อไปอ่ะเขาจะอดทนต่อไปอ่ะยังไม่ได้เลิกนะ อึดอัดหน่อยเครียดหน่อยแต่ก็ ตัดใจไม่ได้ก็ต้องอยู่ต่อ เป็นช่วงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะถึงแม้ว่าจะมี The Sun เข้ามา The Sun มันเป็นไพ่ของความสุขนะคะแต่มันอยู่ไกลอ่ะความสุขที่จะเกิดขึ้นมันยังอีกระยะทางอีกยาวไกลมันยังมีบทพิสูจน์อะไรอีกเยอะเลยบางทีก็เหมือนสวรรค์แกล้งนะ เหมือนสวรรค์กำลังเล่นตลกอะไรกับความรักของพวกเราอยู่อะค่ะให้คุณต้องเจอปัญหาให้คุณต้องแก้ปัญหาตลอด เบื่อหน่ายเซ็งเหนื่อยท้อแต่ก็ไปกันไม่พ้นสักทีฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมที่จะปล่อยฝ่ายเราก็ยังลังเลยังรักอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารักสามเศร้าของคุณคลุมเครือหรือบางคู่บางเคสยังไม่ชัดเจนพฤศจิกายนนี้จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนขึ้นอย่างเช่นคุณกำลังลังเลอยู่กำลังอยู่ในช่วงจับผิดเขาว่าเขาแอบไปมีใครอยู่หรือเปล่านะคะยังไม่มั่นใจที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทำไมเขาดูแบบชวนทะเลาะตลอดทำไมนู่นนั่นนี่ตลอดอะไรเงี้ยช่วงพฤศจิกายนนี้จะมีบางเรื่องมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้ความลับแตกทำให้ จับได้หรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะแต่ว่าจับได้แล้วเป็นยังไงก็ยังเลิกกันไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะ ลึกๆกุมก็แบบยังห่วงยังรักเขาอยู่นะคะยังผูกพันอยู่ แล้วเขาเนี่ยชัดเจนเลยว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณให้หลุดมือไปแน่ๆนะคะเขายังหวงเขายังอยากจะรั้งคุณไว้ไม่รู้ว่ารักหรือไม่รักแต่ฉันจะต้องเอาคนคนนี้ไว้ในชีวิตของฉันอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองก็ไปเจ้าชู้กับคนอื่นนะแต่ก็ยังไม่อยากปล่อยคุณไป ประมาณนี้นะคะ รักสามเศร้าของชาวลัคนากุมราศีกุมภ์ ถ้าหากว่าคำทำนายไม่ตรงหรือว่าไม่แม่นยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ